เอามา มันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ไปโพสต์ลงกระทู้ในญี่ปุ่น อารมณ์เหมือนพันทิปบ้านเราอะไรเงี้ย เป็นเรื่องราวประมาณนั้น คือตัวของผู้เล่าเนี่ยเขาได้ไปโพสต์ว่ามีประสบการณ์หนึ่งอยากแชร์ครับ แต่จะเรียกว่าประสบการณ์ก็ไม่กล้าพูด เพราะว่ามันยังคงเกิดขึ้นอยู่ และเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เขาคิดว่าเขาลาออกดีไหม เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าพื้นสะอาดเอี่ยม เรื่องเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผีที่น่ากลัวอะไรแถมยาวด้วย ถ้าใครมีเวลาว่างพอจะอ่านหรือฟังก็ช่วยฟังหน่อยละกัน ตัวผู้เล่าเนี่ยเขาทำงานพิเศษอยู่สองอย่าง ก็คือร้านยากินิกุกับร้านคาราโอเกะ เรื่องที่จะเล่าทั้งหมดเกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะนะ ร้านคาราโอเกะเนี่ยเป็นร้านคาราโอเกะที่ไม่ได้ใหญ่เลยมากมาย ไม่ได้มีแฟรนไชส์ไม่ได้มี chain เป็นร้านคาราโอเกะที่เปิดโดยเจ้าของคนเดียว แล้วก็ run โดยเจ้าของคนเดียว พนักงานทั้งหมดในร้านคาราโอเกะนี้มีทั้งหมดสี่คน โดยไม่รวมเจ้าของร้าน โดยแบ่งเป็นผู้ชายสามคน ผู้หญิงหนึ่งคน ตัวของผู้เล่าเนี่ยเป็นพนักงานประจำที่จะได้คู่กับไอเค ไอเคคือผู้หญิงคนเดียวของพนักงานสี่คนนี้ โดยตัวผู้เล่ากับตัวเคจะรับผิดชอบในกะกลางวัน ส่วนกะดึกจะเป็น Y กับ R ที่เป็นผู้ชายสองคนที่ทำงานที่นี่มานานละ โดยปกติคาราโอเกะที่เนี้ยมันไม่ได้ใหญ่ วันธรรมดาเนี่ยจะใช้คน run แค่หนึ่งคนต่อวันก็พอ ทำให้บางวันก็เป็นตัวผู้เล่าเข้ากลางวันบ้าง เคเข้าบ้าง ถ้าเคเข้าผู้เล่าหยุด ถ้าผู้เล่าเข้าเคหยุด แต่จะมีวันเสาร์อาทิตย์ที่ตัวของผู้เล่าอ่ะจะต้องเข้ากะพร้อมกับไอเค คือต้องเข้าสองคน เพราะว่าแขกจะเยอะ คือเอาจริงๆตัวผู้เล่าตอนนั้นอ่ะไม่ได้มีแฟน ยังเป็นหนุ่มโสดอยู่ การได้เข้ากะกับผู้หญิงคนหนึ่งมันก็ happy ดีดาเนาะ แต่เคอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างแปลก ถึงแม้จะหน้าตาดีก็ตาม เคเป็นคนที่ใต้ตาจะคล้ำตลอดเวลา เหมือนคนอดนอน แล้วก็เป็นคนที่เดินแบบแปลกๆอ่ะ เดินเหมือนหุ่นไขลานอ่ะ เดินเหมือนแบบมีคนสั่งการตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วเป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากๆ แต่เคอ่ะมีแฟนแล้วนะ แล้วเป็นคนที่รักแฟนมากๆ แต่แฟนของเคอ่ะเป็นคนที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ทำให้เหลือผลข้างเคียงจากอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนั้นอ่ะ ทำให้ใช้ชีวิตได้ไม่สะดวกอย่างที่ควรจะเป็นเท่าไหร่ ตัวเคกับแฟนคนเนี้ยคบหาดูใจกันได้ประมาณสามปีกว่าๆละ เครักแฟนคนนี้มากๆ มากขนาดแบบมีครั้งหนึ่งอ่ะตัวผู้เล่าเคยไปแซวเว้ยว่าถ้าผู้ชายไม่มีปัญญาเลี้ยงอ่ะก็เลิกแล้วมาอยู่กับเราก็ได้นะ แซวเล่นๆประมาณนี้ โดนเคเอาไม้ถูพื้นกระทุ้งลิ้นปี่แบบด้วยความโกรธอะบักเข้าให้ทำให้รู้ได้เลยว่าเครักแฟนมาก แล้วแซวเล่นเรื่องนี้ไม่ได้เลยเว้ย แต่ถึงเคจะเป็นคนแบบที่ว่ามีเรื่องแปลกเดินไขลานซุ่มซ่ามหรืออะไรก็ตามแต่ แต่โดยรวมแล้วเคเป็นคนที่ร่าเริงตลก แล้วก็น่ารักนิสัยดีมาก ที่เล่ามาทั้งหมดก็คือสรุปง่ายๆว่าตัวผู้เล่ากับตัวเคจะได้อยู่กะเดียวกันวันเสาร์อาทิตย์ และตัวของไอ วาย กับไอ อาร์ เนี่ยจะได้อยู่ในกะเดียวกันในตอนกลางคืนของเสาร์อาทิตย์ จนเรื่องราวทั้งหมดอ่ะมันก็ทำงานกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดสัปดาห์หนึ่ง มันเป็นสุดสัปดาห์ที่พายุเข้า อากาศข้างนอกแย่มากๆ วันเนี้ยเป็นวันเสาร์ที่ปกติจะมีลูกค้าเต็มร้านเลย แต่วันนี้กลับไม่มีลูกค้าสักคนเลยเว้ย เพราะว่าลูกค้าหลักๆส่วนใหญ่ของร้านเขาอะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่ปั่นจักรยานมาก็เดินมา ก็เลยทำให้สภาพอากาศมีผลต่อการมาใช้บริการสูงมากๆ และด้วยความที่ไม่มีลูกค้า ตัวผู้เล่ากับตัวเคเนี่ยก็ว่างมากๆเลย ก็เลยคุยกันว่าไหนๆก็ว่างละ เราไปทำความสะอาดร้านกันไหม ช่วงบ่ายเขาสองคนก็พากันทำความสะอาดร้านถูพื้นถูอะไรไป ตัวของเครับหน้าที่ในการถูพื้นข้างล่างชั้นล่างส่วนตัวผู้เล่าอ่ะถูข้างบนจนถูเสร็จจากข้างบนเขาก็เดินลงมาข้างล่างเว้ยแล้วก็มาเจอเคที่เพิ่งถูเสร็จไม่นานเหมือนกันตัวผู้เล่าสังเกตว่าเฮ้ยทำไมพื้นที่เคมันถูอ่ะมันสะอาดเงาวับจังวะมันแบบมันดูดีมากเลยมันดูดีกว่าที่เขาถูแบบหลายเท่าเลยมันทั้งสะอาดทั้งเงาเหมือนถูและเคลือบแว็กอีกทีนึงอ่ะสะอาดจนเขารู้สึกแย่ก็เลยลองแอบไปส่องดูเว้ยว่าห้องน้ำกับห้องครัวที่เคทำความสะอาดเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือเก่งแค่ถูพื้นก็กลายเป็นว่าทุกที่ที่เคทำความสะอาดเงาวับเลยเว้ยคือที่ผ่านมาเขาทำงานด้วยกันมานานแล้วไม่ได้สังเกตเพราะว่าทุกวันลูกค้ามันเยอะมากมันก็เลยมีคนเหยียบไปเหยียบมาจนทำให้ไม่ทันได้สังเกตอะไรเงี้ยแต่พอวันนี้ลูกค้าไม่มีมันก็ได้สังเกตว่าแบบโหเคมันเก่งว่ะมันขัดพื้นขัดอะไรเงาวับไปหมดเลยมันเลยทำให้ตัวเขาเข้าใจได้เลยว่าทำไมเขาชอบโดนเจ้าของร้านด่าว่าหัดขัดพื้นให้ดีกว่านี้ไม่ได้หรอวะนั่นแหละเขาพอเข้าใจเลยเพราะเคมันมาตรฐานสูงสูงมากวันนั้นก็จบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันต่อมาท้องฟ้ายังคงอึมครึมเหมือนเดิมทำให้ลูกค้าก็ยังคงไม่เข้ามาที่ร้านเขาเหมือนเดิมตัวผู้เล่าก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วเอาวะวันนี้แหละเขาจะถูพื้นให้สะอาดแบบไอเคให้ได้พอเขาลองทำเขาใส่สุดแรงเลยเขาตั้งใจถูพื้นมากๆแต่ผลที่ออกมาคือเขาถูได้ไม่สะอาดแบบที่ไอเคทำจริงๆเว้ยมันไม่เงามันไม่สะอาดอ่ะมันทำให้เขาเริ่มหงุดหงิดเริ่มรู้สึกแพ้อ่ะก็เลยคิดว่าเอาวะวันนี้แหละกูจะแอบดูความลับของการทำความสะอาดของไอเคให้ได้ซึ่งที่ร้านของพวกเขาทำงานเนี่ยมันจะมีห้องเก็บอุปกรณ์อยู่ภายในห้องมันจะขนาดประมาณสี่เสื่อสี่เสื่อมันก็ประมาณแปดคูณหกเมตรอะไรเงี้ยหกคูณสี่เมตรไม่ได้ใหญ่มากภายในห้องนั้นอ่ะมันจะมีอ่างล้างหน้าขนาดเล็กอันนึงแล้วก็พวกอุปกรณ์ทำความสะอาดทั้งหมดยกเว้นอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำอยู่ภายในห้องนั้นตัวผู้เล่าเนี่ยก็เข้าไปในห้องเก็บของห้องทำห้องเก็บของทำความสะอาดนะแล้วก็รอเว้ยรอจนไอเคมาเพื่อจะเก็บของทำความสะอาดแล้วก็ซักพวกไม้ม็อบพวกอะไรเงี้ยตัวผู้เล่าอ่ะเข้าไปแอบอยู่ตรงช่องว่างระหว่างประตูแล้วก็กะว่าเดี๋ยวพอไอเคมานะกะจะแกล้งเซอร์ไพรส์หรือแอบดูเทคนิคเสร็จจะแซวเล่นจะแห่แว่แล้วก็ตามแต่เป็นความสนุกสนานไปซึ่งพอเขาเห็นอะเคมาถึงเคก็ถอดมาผ้าม็อบออกซักซักซักขยี้ขยี้ขยี้เติมน้ำลงถังเอาผ้ามาซักซักซักขยี้ขยี้ตัวผู้เล่าที่เห็นเคมันขมักเขม้นตั้งใจทำงานเนี้ยก็เริ่มรู้สึกตลกเว้ยแบบโอ้โหแม่งตั้งใจจริงเว้ยเออเข้าใจแล้วทำไมผ้าแม่งแบบพื้นแม่งสะอาดขนาดนั้นอะไรอย่างนี้แต่เขาต้องพยายามกั้นไว้เพราะเป้าหมายเขาคือการดูเคล็ดลับความสะอาดของพื้นที่เคถูเขาก็ยืนแอบอยู่หลังประตูนั่นแหละจนกระทั่งเคมันควักของบางอย่างมาจากกระเป๋าเว้ยตัวผู้เล่าคิดว่าเฮ้ยนี่มึงเอาน้ำยาขัดพื้นมาจากบ้านเลยเหรออ๋อเหรอนี่เหรอเคล็ดลับความสะอาดของมึงอะไรอย่างเงี้ยตัวผู้เล่าก็เลยแอบมองจะดูว่าสิ่งที่เคถือคืออะไรกันแน่จะแอบไปซื้อบ้างหรืออย่างน้อยนะเดี๋ยวขอใช้ดีกว่าขอบ้างจะได้ไม่โดนเจ้านายด่าว่าแบบขัดพื้นได้ไม่สะอาดเท่าไอเคอะไรตัวไอเคอ่ะก็เปิดฝาสิ่งนั้นออกมาเว้ยแล้วก็เท กุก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 คือเทเยอะมากเทแบบน้ำยาปกติน้ำยาถูพื้นเราใช้แค่ฝาหนึ่งสองฝานี่ใช่ไหมอันนี้แม่งเทแบบกุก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 อะแล้วระหว่างที่ไอเคมันเทมันก็งึมงำงึมงำอะไรบางอย่างเว้ยตัวผู้เล่าก็เลยเงี่ยหูฟังว่ามันบ่นอะไรมันวะพอเขาตั้งใจฟังเขาได้ยินเป็นไอเคพูดว่าตายซะขอให้มันตายขอให้มันตายซะซึ่งขอให้มันมันที่ว่าคือชื่อเจ้าของร้านนะสมมติเจ้าของร้านชื่อบีซังแล้วกันขอให้บีซังมันตายซะไอ้บีซังมันต้องตายขอให้บีซังมันตายซะแล้วก็เทน้ำยานั้นอะลงถังเว้ยซึ่งพอเขาตั้งใจมองอะน้ำยานั้นอะมันมีสีแบบแดงๆดำๆแบบแปลกๆอะซึ่งไม่น่าใช่สีของน้ำยาถูพื้นอะแล้วกระทู้ก็จบลงแค่ตรงนี้เว้ยซึ่งพอกระทู้จบลงเนี้ยมันก็มีคนถามว่าเฮ้ยจบแล้ววะเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งดีมึงเล่าแค่นี้ยังงอมีมาเพิ่มไหมเล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อยจนตัวเจ้าของกระทู้มาตอบว่าอ๋อโทษทีพอดีคุณลุงข้างบ้านมากดออดอะโทษนะโทษนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าต่อให้อะไรอย่างงี้จนนั่นแหละตัวผู้เล่าอะก็กลับมาเล่าต่อว่าเนี่ยจากมุมที่เขาเห็นไอ้เคเทน้ำยาสีแดงๆดำๆลงในน้ำใช่ไหมพร้อมกับบ่นพึมพำพึมพำว่าขอให้บีซังเนี่ยตายซะแล้วก็มีเสียงหัวเราะเบาๆออกมาจากลำคอของเคด้วยเว้ยณตอนนั้นเองอ่ะความคิดที่จะแกล้งหรือความคิดที่จะงัดเอาความลับทั้งหมดของไอ้เคมันหายหมดละมันเหลือแต่ความกลัวตัวเขาอ่ะกะว่าจะค่อยๆย่องออกไปแต่มันไม่มีโอกาสให้ย่องออกไปเลยเว้ยจนกระทั่งเคยกถังแล้วก็เดินออกไปตัวเขาก็ค่อยออกมาจากจุดที่ซ่อนแล้วก็เดินเข้าไปห้องครัวแกะน้ำกินแล้วก็ยืนแบบเชี่ยกูเจออะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรวะเนี่ยจนสุดท้ายกะเช้าวันนั้นก็ปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีจนกระทั่งตอนเย็นเป็นเวลาที่ วาย กับ อาร์ เนี่ยต้องมาเปลี่ยนเวรละตัวเคกะว่าไม่อยากกลับบ้านยังคงหลอนกับเรื่องราวที่เจอมาทั้งหมดอยู่ดีตัดสินใจว่าเดี๋ยวขอนั่งคุยเล่นกับตัวของ วาย อาร์ แล้วก็เจ้าของร้านก่อนละกันแต่วันเนี้ยไอ้เคกลับนั่งอยู่ด้วยเว้ยเคก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยเล่นกับทุกคนเหมือนเดิมรวมถึงคุยเล่นกับเจ้าของร้านหรือไอ้บีสั่งที่เคบอกว่าให้ตายซะด้วยนะทำให้ตัวพวกเรารู้สึกขนลุกเว้ยแบบกูคิดถูกคิดผิดว่าที่กูอยู่ต่อภาพตอนที่ตัวของไอ้เคมันเทน้ำแล้วแบบบีสั่งมึงตายซะยังอยู่ในหัวอยู่เลยอะจนหลังจากนั่งคุยเรื่อยๆกันไปได้สักพักตัวของเจ้าของร้านก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเออขอตัวกลับก่อนนะยังไงฝากไปอ่ะดูแลกะดึกด้วยนะส่วนตัวเคยังไงกลับเลยไหมตัวเคก็อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูก็กลับเหมือนกันค่ะแต่ว่าโอเคไปไปแยกย้ายเจอกันเจอกันทุกคนตัวของเจ้าของร้านก็ถามผู้เราว่าอ้าวแล้วยังไงเองอะกลับเลยไหมตัวผู้เราก็บอกว่าอ๋อยังครับยังยังดีกว่าครับผมขอนั่งเล่นอีกแป๊บหนึ่งตัวของเจ้าของร้านก็เดินออกไปตัวเคก็ลุกขึ้นมาทำท่าเหมือนจะกลับนะทุกครั้งอะตัวเคเวลาจะกลับบ้านอะตัวเคจะหันมาทุกคนแล้วก็ก้มหัวแบบขอบคุณที่เหนื่อยสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็แบบเจอกันพรุ่งนี้ค่ะอะไรเงี้ยหรือเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะแต่วันเนี้ยไม่ใช่เลยเว้ยเคลุกขึ้นมาเอากระเป๋าไว้ที่แขนแล้วก็ยืนอย่างนั้นอะแล้วก็พูดขึ้นมาด้วยประโยคน้ำเสียงนิ่งๆว่าไม่คิดหรอว่าการแอบดูเป็นเรื่องน่าเกลียดซึ่งตัวผู้เล่าพอที่อย่างเงี้ยตัวแข็งทื่อเลยเว้ยแบบชิบหายละกูโดนจับได้แล้วนี่หว่าแล้วเคก็เดินออกจากร้านไปเลยเว้ยตัวของผู้เล่าที่ยืนอึ้งอย่างนั้นก็แบบว้าโดนจับได้แล้วอะตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้วายฟังแล้วกันไอ้วายช่วยกูด้วยกูเจออย่างนี้งี้ว่ะเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นจนตัววายก็โอ้ เหรอมึงเจอเรื่องนี้เหรองั้นแปลว่าเรื่องข่าวลือนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนี่หว่าตัวของผู้เล่าถามว่าข่าวลืออะไรวะมึงรู้อะไรที่กูไม่รู้เนี่ย วายเล่าให้ฟังว่ามันมีข่าวลือหนึ่งอะดังมากๆในกลุ่มพนักงานทำพาร์ทไทม์ที่นี่แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะข่าวลือนั้นอะเล่าว่าคู่กรณีที่ทำให้แฟนของเคประสบอุบัติเหตุก็คือเจ้าของร้านซึ่งในเหตุการณ์นั้นอะฝ่ายที่ผิดเต็มๆตามกฎหมายนะก็คือแฟนของเคเว้ยมันทำให้ตัวผู้เล่าอะพอจะเข้าใจได้เลยว่าทำไมเวลาเคพูดถึงแฟนก็เลยโมโหง่ายแล้วก็เหมือนจะมีทีท่าโกรธแค้นเจ้าของร้านอะมันทำให้ทุกอย่างมันคลิกและเข้าใจได้ทันทีเลยเว้ยมันทำให้ตัวผู้เล่าคิดว่าเออว่ะหรือจริงๆเรื่องนั้นอาจจะไม่ใช่แค่ข่าวลือก็ได้ความกลัวเริ่มเริ่มมากขึ้นไปอีกจากเดิมที่เริ่มกลัวแล้วนะตอนนี้กลัวหนักกว่าเดิมอีกและคำถามต่อมาคือและของเหลวที่เทลงในถังถูพื้นนั้นคืออะไรวะและเจ้าของร้านรู้ไหมเนี่ยว่าจ้างไอเคที่เป็นแฟนของคู่กรณีในตอนนั้นมาหรือถ้าเจ้าของร้านรู้แล้วทำไมให้เคเข้ามาทำงานที่นี่วะคำถามเยอะกว่าเดิมอีกจนวันเวลาผ่านไปช่วงวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันสุดสัปดาห์ตัวเคกับตัวผู้เล่าอ่ะมันเข้างานคนละวันใช่ไหมก็เลยไม่ได้เจอกันเว้ยจนกระทั่งวันเวลาผ่านมาถึงคืนวันเสาร์ตัวเคอ่ะช่วงระหว่างสัปดาห์เคพยายามติดต่อหาตัวผู้เล่าหลายครั้งมากเลยนะไม่ว่าจะอีเมลเอ่ยโทรศัพท์เอ่ยแต่ตัวผู้เล่าไม่รับไม่ตอบกลับแน่นอนและมีครั้งหนึ่งอ่ะเขาตั้งใจจะลบเมลทิ้งเว้ยเพราะรู้สึกกลัวกะจะแบบสมมติโดนจวนตัวจริงก็แบบไม่เห็นมีเมลเลยเนี่ยดูโทรศัพท์ดิอะไรเงี้ยกะว่าจะลบหลักฐานทิ้งให้หมดแต่มีครั้งหนึ่งที่กำลังจะลบเว้ยดันมือไปคลิกโดนกดอ่านในอีเมลอ่ะเขาก็ตกใจแบบรีบปิดรีบปิดอ่ะแต่ตามันดันไปจับได้คำหนึ่งที่แบบแวบเข้าหน้ามาเลยคือคำว่าเห็นแล้วใช่ไหมซึ่งตัวพวกเรารู้สึกว่าขนาดอีเมลแม่งยังขู่กูเลยอ่ะน่ากลัวไปปะวะแบบเอาไงดีวะแค่คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเข้ากะกับเคอ่ะก็กลัวจนแบบสุดๆแล้วอ่ะจนกระทั่งกระทู้ก็จบลงตรงนี้อีกเว้ยคนก็แบบเฮ้ยมึงมาต่อให้จบดีมึงจบแค่นี้รออะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้แบบมาอีกอะไรเงี้ยตัวของผู้เล่าก็มาอีกว่าอ๋อขอโทษพอดีตะแกไอ้คุณลุงตรงข้ามบ้านอ่ะมากดออดอีกแล้วคุณลุงมากดออดเว้ยแล้วพูดแปลกๆคุณลุงมาพูดว่ายกโทษให้เลยแล้วมั้งใจแคบจังเลยไอ้หนุ่มตัวของผู้เล่าก็บอกงงเหมือนกันคุณลุงมาพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วตัวผู้เล่าก็ทำการเล่าต่อเว้ยตัวผู้เล่าบอกว่าจริงๆเนี่ยวันเนี้ยที่นั่งเขียนกระทู้เนี่ยกะว่าจะโดดงานนะแต่พอมาคิดๆดูอะโดดงานก็อดตังค์เนาะเอาวะเข้าร้านดีกว่าเว้ยเราตัวผู้เล่าตัดสินใจหารื้อของภายในบ้านที่น่าจะพอเป็นอาวุธได้แล้วก็ไปทำงานตอนที่ออกจากบ้านที่ว่าจะไปทำงานเนี่ยตัวคุณลุงอ่ะก็เดินเข้ามาคุยอีกครั้งหนึ่งคุณลุงบอกว่าเนี่ยที่ลุงทักอ่ะว่าใจแคบจังเลยให้อภัยได้แล้วอ่ะคือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ตัวผู้เล่าไม่ยอมตอบโทรศัพท์ไอเคหรือไม่ยอมอีเมลไอเคเนี่ยตัวไอเคมาหน้าบ้านตัวผู้เล่าบ่อยมากแล้วก็มายืนกดออดกดกิ่งโทรหาส่งอีเมลอยู่หน้าบ้านคุณลุงก็เลยถามว่าเออไอหนูเป็นใครมาหาใครในบ้านหรือเปล่าตัวเคก็เลยบอกว่าอ๋อมาหาเจ้าของบ้านหรือมาหาตัวผู้เล่านี่แหละคุณลุงก็เลยเข้าใจว่าตัวเคตัวผู้เล่าเป็นแฟนกันแล้วงอนกัน คุณลุงก็เลยบอกให้เลิกขี้น้อยใจได้แล้วเลิกใจแคบไปแล้วให้อภัยเขาเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุที่ตัวพวกเราเริ่มรู้สึกขนลุกไปอีกว่านี่มึงตามกูถึงบ้านแล้วเหรอจนนั่นแหละวันพฤหัสย้อนกลับไปวันพฤหัสก่อนนะก่อนที่จะถึงวันเสาร์ที่มีการทักทายจากคุณลุงหรือการเตรียมใจเพื่อไปทำงานข้ามไปนิดนึงกลับมาที่วันพฤหัสก่อนวันก่อนหน้าวันพฤหัสตัวผู้เล่าอ่ะไปทำงานแล้วรู้สึกว่าวันเสาร์อ่ะจะต้องเจอกับไอเคใช่ปะเลยตัดสินใจว่าเล่าให้เจ้าของร้านฟังดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแต่ไม่รู้ทำไมวันเนี้ยเจ้าของร้านหงุดหงิดทั้งวันเลยเว้ยฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัดจนก็ออกจากร้านไปเลยทำให้ตัวผู้เล่าอ่ะไม่ได้คุยกับทางเจ้าของร้านเลยซึ่งมันก็ไม่ผิดแปลกอะไรหรอกตัวเจ้าของร้านอ่ะเปิดร้านนี้ขึ้นมาเพียงเพราะแค่ว่ามันสนุกเจ้าของร้านเป็นคนที่รวยอยู่แล้วบ้านมีฐานะมีเงินอยู่แล้วคือไม่ต้องทำตรงเนี้ยก็อยู่กินสบายอยู่แล้วเว้ยฉะนั้นเจ้าของร้านเลยไม่ได้บริหารแบบจริงจังอะไรมากมายทำแบบค่อนข้างจะขอไปทีหรือทำเป็นงานอดิเรกมากกว่าซึ่งพอเจ้าของร้านออกไปอ่ะก็เป็นคุณลุงคนหนึ่งอ่ะที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทเจ้าของร้านอ่ะเข้ามาดูแลแทนแต่ตัวของผู้เล่าก็ยังไม่ได้คุยอะไรจนกระทั่งวันศุกร์ตัวของผู้เล่าอ่ะที่ไม่มีงานทำวันนี้นะเป็นกะของไอ้ วาย กับไอ้ อาร์ ใครสักคนหนึ่งแต่ตัวผู้เล่ารู้สึกว่าไม่ได้เขายังคาใจอยู่เขาต้องมาเล่าเรื่องนี้ให้ตัวของเจ้าของร้านฟังให้ได้เพื่อความปลอดภัยของชีวิตเขาถ้าเขาปล่อยให้ถึงวันเสาร์ที่เขาต้องเข้ากะกับไอ้เคโดยที่ไอ้เคยังข่มขู่เขาแบบนี้อยู่เขาตายแน่เขาก็เลยเลิกเรียนแวะมาที่ร้านวันศุกร์ก็เจอเป็นคุณลุงเพื่อนของเจ้าของร้านมาอยู่แทนตัวของผู้เล่าก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเจ้าของร้านไปไหนครับอะไรเงี้ยตัวของคุณลุงก็เล่าว่าโอ๊ยมันเป็นงี้แต่วันพุธแล้วฟึดฟัดฟึดฟัดอะหายไปไหนก็ไม่รู้เป็นประจำแหละเพื่อนลุงเป็นงี้แหละมันขี้หงุดหงิดซึ่งโอเคตัวของผู้เล่าเขาก็อ๋อโอเคครับครับงั้นไม่มีอะไรครับงั้นผมไม่กลัวคุณลุงแล้วก็ได้ตัวผู้เล่าก็เลยนั่งเล่นจนกระทั่งไอ้วายเลิกงานแล้วก็เลยแวะไปบ้านวายไปนั่งไปนั่งเล่นกับวายที่บ้านวายกันจนทั้งสองคนอ่ะก็นั่งคุยนั่งอะไรกันไปเรื่อยเล่นเกมเล่นอะไรกันจนบทสนทนาต่างๆมันจู่ๆก็เข้าเรื่องของเจ้าของร้านมาดื้อๆเลยเว้ยตัวของวายเริ่มบ่นก่อนว่าเจ้าของร้านหายไปไหนวะตั้งแต่วันพุธละเป็นอย่างนี้ร้านเจ๊งนะเว้ยซึ่งพอตัววายบ่นเสร็จไอ้ผู้เล่าก็แบบเออทำไมเจ้าของร้านเป็นอย่างนั้นวะมันเกิดอะไรขึ้นวะมึงรู้ปะเนี่ยกูแม่งอยากจะคุยกับเขาชิบหายเลยไม่ได้คุยเลยอะไรเงี้ยตัวของวายบอกว่าอ๋อกูรู้คือตั้งแต่วันที่มึงเล่าเรื่องให้กูฟังอะคืนนั้นอะเอ่อคืนต่อๆมากูได้เจอเจ้าของร้านเว้ยแล้ววันนั้นเจ้าของร้านเขาอยู่ถึงเที่ยงคืนอยู่ปิดร้านกับกูกูก็เลยเล่าเรื่องให้เจ้าของร้านฟังแล้วพอเจ้าของร้านรับรู้เรื่องเสร็จก็ออกไปเลยเว้ยเหมือนฟึดฟัดฟึดฟัดโมโหแล้วก็ออกไปเลยคือตัววายได้เล่าเรื่องราวที่ตัวเคทำแบบนั้นให้กับตัวเจ้าของร้านฟังแทนที่ตัวผู้เล่าจะได้พูดกลับไปในวายดันไปเล่าแทนซึ่งพอพอหลังจากวายเล่าเสร็จตัวเจ้าของร้านก็มีอาการแบบโมโหฟึดฟัดผิดปกติแล้วก็ออกจากร้านไปเลยตัวของวายที่เห็นว่าเจ้าของร้านฟึดฟัดออกไปอ่ะเป็นห่วงก็เลยโทรหาแต่โทรไปเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดเว้ยเจ้าของร้านอ่ะปิดเครื่องตลอดเวลาเปิดโหมดแบบ Airplane Mode เปิดโหมดแบบขับรถโหมด Don't Disturb อย่างเงี้ยเออจนทำให้แบบไม่สามารถติดต่อได้และนั่นแหละทำให้วันศุกร์หลังจากคุยกันเสร็จตรงเนี้ยตัวของ วายกับตัวผู้เล่าอ่ะทำการติดต่อไปหาคุณลุงที่มาดูแลร้านแทนเจ้าของร้านอ่ะก็เลยเล่าบอกว่าคุณลุงอยู่ร้านไหมพอดีผมกับตัวผู้เล่าเนี่ยไอ้วายไอ้ผมกับไอ้วายเนี่ยมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยตัวผู้เล่ากับตัววายอ่ะก็ทำการเดินทางจากห้องพักของไอ้วายนะไปที่ร้านเพื่อกลับไปหาไอ้ลุงอีกครั้งหนึ่งซึ่งพอไปถึงอ่ะก็เล่าให้คุณลุงฟังว่าเนี่ยลุงพอจะรู้เรื่องไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของร้านแบบทำไมถึงหยุดงานไปทำไมถึงอะไรไปหลังจากรับรู้เรื่องราวพวกนี้อะไรเงี้ยตัวลุงก็บอกว่ารู้คือตอนเนี้ยเจ้าของร้านอ่ะเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ไม่ยอมออกจากบ้านคือได้โทรหาต้องโทรเข้าเบอร์บ้านเท่านั้นมันไม่ยอมรับมือถือเลยเว้ยซึ่งตัววายก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคน่าจะเป็นเพราะเรื่องราวที่เขาเล่าให้ตัวเจ้าของร้านฟังตัววายก็เลยเล่าให้คุณลุงฟังซึ่งคุณลุงก็บอกอ๋อโอเคเข้าใจละงั้นเดี๋ยวลุงจะเล่าอะไรให้ฟังไอ้เจ้าของร้านเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ผิดมันเป็นคนผิดปกติมันเป็นคนมีปัญหาทางด้านจิตใจคือเวลาที่มันเครียดอ่ะมันจะเกิดอาการแปลกๆคืออยากก่ออุบัติเหตุขึ้นมาไม่ใช่อารมณ์เสียอยากพังข้าวของนะอยากก่ออุบัติเหตุอยากขับรถชนอะไรแรงๆซึ่งโชคดีที่แถวบ้านของพวกเขาเนี่ยเป็นชนบทมันทำให้ไม่ค่อยได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนักจากตัวของเจ้าของร้านเพราะว่ามันไม่ได้มีรถเยอะเหมือนโตเกียวเหมือนโอซาก้าเหมือนเมืองใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ตัวเจ้าของร้านอะพอเวลาที่เกิดปัญหาหรืออาการทางจิตอยากก่ออุบัติเหตุกำเริบเนี่ยเขาจะขับเข้าป่าเว้ยแล้วเวลาเจอพวกจิ้งจอกเจอพวกสัตว์ป่าเจอเนี่ยคือมันจะขับชนไปเลยเหยียบบ้างชนบ้างคือคลั่งเลยอะแล้วพอเจอคนขับรถช้าเจอคนสูงอายุขับรถก็จะไปจี้ไปบีบแตรใส่คือทำตัวไม่ดีอะแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันเกิดอุบัติเหตุใหญ่ขึ้นคือตัวของเจ้าของร้านเนี่ยได้ไปขับไปจี้รถคันนึงซึ่งรถคันนั้นน่ะเป็นรถของคู่รักวัยรุ่นแล้วไปจี้จนทำให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงทำให้หนึ่งในคู่รักวัยรุ่นน่ะประสบอุบัติเหตุแล้วพิการแบบประมาณนึงเลยซึ่งจากที่ฟังเนี่ยมันพอเดาได้เลยว่ามันคือเรื่องราวของเคและแฟนเคเว้ยแต่ตามข่าวลือแฟนของเคเป็นคนผิดไม่ใช่หรอวะทำไมเรื่องที่คุณลุงนี้เล่าอ่ะมันเหมือนเจ้าของร้านเป็นคนไม่ดีเลยซึ่งตัวคุณลุงก็เล่าต่อว่าอืมจริงๆแล้วเจ้าของร้านอ่ะพ่อแม่ไม่ได้แค่รวยธรรมดาแต่เป็นผู้มีอิทธิพลของชุมชนละแวกนี้พ่อแม่ของเจ้าของร้านเนี่ยจะคอยเอาเงินฟาดทุกคดีเพื่อปิดปากเพื่อเปลี่ยนขาวเป็นดำเพื่อทำไงได้ให้ทุกอย่างมันจบลงแต่มีอยู่เคสเดียวนี่แหละที่เขาไม่ยอมรับตังค์ก็คือเคสที่เป็นแฟนของไอ้เคเขาไม่ยอมรับตังค์เขาจะว่าตามคดีว่าตามศาลทำให้ครั้งเนี้ยมันไม่สามารถยัดเงินแก่ผู้เสียหายได้พ่อแม่ของเจ้าของร้านก็เลยไปยัดศาลแทนยัดผู้ตัดสินแทนมันก็เลยออกมาว่าแฟนของเคผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนั่นแหละเรื่องราวทั้งหมดมันก็เลยเข้ามาเป็นแบบนี้ทำให้ตัวผู้เล่าอ่ะรู้สึกผิดเลยเว้ยว่าอ้าวงี้กูก็เข้าใจเคผิดนี่หว่าจากเดิมที่เข้าใจว่าเคเป็นเหมือนโรคจิตจะแก้แค้นให้แฟนหรือมาตามเก็บงานให้แฟนที่เป็นคนผิดอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายว่าจริงๆแล้วเคก็แค่หนึ่งในเหยื่อนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยหลังจากคุยกับลุงเสร็จปุ๊บก็ข้ามมาวันเสาร์ตัวเค ตัดสินใจเล่าทั้งหมดให้ฟังว่าทำไมเคถึงมีความแค้นกับเจ้าของร้าน เพราะว่าตัวเคจำหน้าเจ้าของร้านได้แม่นเลยเว้ย ณ วันที่เกิดเหตุเจ้าของร้านมีอาการคลุ้มคลั่งอยากก่อเหตุ แล้วเจ้าของร้านหลังจากชนเสร็จนะ โดยปกติคนเราเกิดอุบัติเหตุก็จะเดินมาถามผู้เจ็บผู้บาดเจ็บผู้อะไรใช่ไหมแบบว่าเป็นไงมั่งบาดเจ็บหนักไหมเดี๋ยวผมโทรเรียกรถโรงพยาบาลให้นะอะไรอย่างนี้ แต่เจ้าของร้านไม่เลยเว้ย ชนเสร็จปั้ง ตัวเจ้าของร้านไม่เป็นไรเลย ลงมายืนสูบบุหรี่ แล้วตัวของเคกับแฟนเคบาดเจ็บหนัก จนชาวบงชาวบ้านวิ่งมาลุมมาช่วยอะไรเงี้ย ไอ้เจ้าของร้านก็ยังคงยืนดูดบุหรี่อย่างนั้นนะแล้วก็ขับรถออกไปเลย ไม่ช่วยไม่โทรเรียกรถโรงพยาบาลไม่ทำอะไรเลย มันทำให้เคสาบานเลยว่ากูจะแก้แค้นมึง กูจะฆ่ามึงทั้งตระกูล กูจะไม่รับตังค์พวกมึงเด็ดขาด มันก็เลยสมัครงานเข้ามาเพื่อจะทำงานกับเจ้าของร้าน แต่ว่ามันไม่มีอาวุธ มันฆ่าคนไม่ได้ มันก็เลยใช้วิธีการสาปแช่ง ซึ่งการที่มันเอาน้ำยาถูพื้นเนี่ยเทใส่ไปน้ำยาสีแดงเนี่ยนะ เพื่อกะว่าถูพื้นทุกวันอ่ะ เจ้าของร้านเหยียบทุกวันอ่ะ มันต้องโดนคำสาปบ้างแหละ ตัวของผู้เล่าก็เลยถามว่า เออ และน้ำยาที่มึงใส่อ่ะคืออะไร ตัวเคก็เล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วการทำคำสาปมันต้องใช้เลือดใช่ปะแต่เคกลัวเลือด มันก็เลยไปหาน้ำยาพวกเอทานอล พวกแว็ก พวกอะไรเงี้ย ที่สีคล้ายเลือดที่สุด มาเทใส่แทน แล้วก็จุ่มจุ่มจุ่ม แล้วก็ถู แล้วก็สาปแช่งไปด้วย มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้พื้นอ่ะ มันเงาวับและสะอาดกว่าทุกคนที่ทำ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของพวกแว็กซ์ของพวกน้ำยาฆ่าเชื้อของอะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้น้ำยามันกลายเป็นสีคล้ายเลือดที่สุดด้วยความบังเอิญ ซึ่งหลังจากหลังจากทุกคนคุยกันอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้ความจริงว่า อ้าว จริงๆแล้วเคมันก็ไม่ได้น่ากลัวนี่หว่า มันแค่เป็นเหยื่อและมีความแค้นอะตัวของผู้เล่าก็รู้สึกว่า งั้นขอไปเจอแฟนเคได้ไหม ขอไปขอโทษหน่อยว่าที่เขามีความคิดไม่ดีหรือไปปักใจเชื่อข่าวลือว่าแฟนเคเป็นคนผิดอะไรอย่างเงี้ย ตัวเคก็เลยพาไปเจอแฟน ซึ่งแฟนของเคก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเคทำเรื่องแบบนี้เว้ย มันก็เลยทำให้เคโดนแฟนตัวเองดุ จนสุดท้ายอะเคก็เลยลาออกจากงานพิเศษนี้ เพราะว่าแฟนไม่ให้กลับไปทำแล้ว กลัวว่าเคจะหลงผิด หลังจากเคลาออก ตัวผู้เล่าก็ลาออกตามเหมือนกัน เพราะว่าร้านที่เจ้าของร้านไม่มาบริหารอะไม่นานก็คงเจ๊ง แต่วายกับไอ้วายอาร์บอกขออยู่ก่อน ขอรับเงินก้อนสุดท้ายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออก และนั่นแหละ เรื่องราวทั้งหมดก็จบประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ subscribe รบกวน subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์ กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้